สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ International Championship สองพันยี่สิบสี่ ณ Ponds Forge International Sports Centre เมือง Sheffield ประเทศ England ส่วนรอบโต๊ะหลักวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จางอันตา เอาชนะทอมฟอร์ด สิบต่อหก เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ไลอันเดย์ จางอันตา เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ รองแชมป์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล เป็นรายการสะสมคะแนน มีนักสนุกเกอร์จากไทยเข้าร่วมแข่งขัน หก คน เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะเหลยเพ่ยฟาน หกต่อสี่ เฟรม เอฟ วัน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับสจวตบิงแฮม มาร์ค เดวิส เอาชนะ Baipat ศรีราชา สิริภาพร นวลทคำจันทร์ หกต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สัน เอาชนะซันนี่สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad หกต่อห้า เฟรม เอเลสเลเซอร์ เอาชนะควิดคิวเฮ้าส์ Manassawin เพชรมาลัยกุล หกต่อสาม เฟรม วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอนนี่ โอซูลิแวน พบมิ้งค์ สระบุรี ณชรัตน์ วงหฤทัย หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบผู้เล่นไวลด์การ์ดจากประเทศจีน ผลแข่งวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือกใช้ระบบ หกใน สิบเอ็ด เฟรม แมทธิวเซล เอาชนะฮวงเจียหาว หกต่อศูนย์ เฟรม แมทธิวเซล ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับไซมอน แบ็กเวล เหอกัวเฉียง เอาชนะแอนโทนี โควอสกี้ หกต่อหนึ่ง เฟรม เหอกัวเฉียง ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างรอนนี่ โอซูลิแวน กับมิ้งค์ สระบุรี ณชรัตน์ วงหฤทัย เดวิด กิลเบิร์ต เอาชนะไปยู่หลู หกต่อสอง เฟรม เดวิด กิลเบิร์ต ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแจ็คสันเพจกับโอลิเวอร์ไลส์ ริกกี้วอร์เดน เอาชนะซิงซีฮาว หกต่อสี่ เฟรม ริกกี้วอร์เดน ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเซลกัวตง ไรอันเดย์ เอาชนะมาไฮหลง หกต่อห้า เฟรม ไรอันเดย์ ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแดเนียล วูเมอร์สเลย์ หยวนซี่จุนเอาชนะเอียนเบิร์นส์หกต่อหนึ่งเฟรม หยวนซี่จุนผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับไมเคิลโฮลต์ หลิวฮองยูเอาชนะโลลิทอร์หกต่อห้าเฟรม หลิวฮองยูผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างไคเลวินสันกับมิเชลมาน รอสเมอร์เอาชนะเดนเนนเวลส์หกต่อสองเฟรม รอสเมอร์ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาลีคาร์เตอร์กับผู้เล่น wild card จากประเทศจีน แจ็คสันเพจเอาชนะโอลิเวอร์ไลส์หกต่อสองเฟรม แจ็คสันเพจผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต แจ็คลิซอสกี้เอาชนะบาซูลิเวสหกต่อห้าเฟรม แจ็คลิซอสกี้ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับกงเฉินจือ มาร์คอาเลนเอาชนะฟาลักอาเจี๊ยบหกต่อสามเฟรม มาร์คอาเลนผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับไอรอนฮิล โจเพอร์รี่เอาชนะโจนัสหลุยส์หกต่อหนึ่งเฟรม โจเพอร์รี่ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ แอนดิวฮิกกินสันเอาชนะแมทธิวเซลต์หกต่อห้าเฟรม แอนดิวฮิกกินสันผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับอูอี้เจ๋อ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนรับเงินรางวัล ห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัลณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม มาร์คเซลบี้ในนัดที่เอาชนะอาร์เตมิสซิซินหกต่อสามเฟรมรอบคัดเลือก โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการอู่ฮั่นโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ China Optic Valley Convention เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จัดทำเอาชนะอาลีคาร์เตอร์ สิบต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม อาลีคาร์เตอร์ ไอรอนฮิล เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หกหมื่นสามพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล เป็นรายการสะสมคะแนนมีนักสนุกเกอร์จากไทยผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คนมาสองคน หมู ปากน้ำ นพพล แสงคำ และซันนี่ สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad หมูปากน้ำ Noppon Saengkham อยู่สายล่างรอบ หกสิบสี่ คน ร่วมกับมาร์ค อัลเลน แจ็ค ลิซอสกี้ ชอน เมอร์ฟี่ ซึ่งหมูปากน้ำมีคิวแข่งวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลา หกโมงครึ่ง รอพบกับจิมมี่ไวท์ ซันนี่สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad อยู่สายบนรอบ หกสิบสี่ คน ร่วมกับรอนนี่โอซูลิแวน จัดทัม จอห์นฮิกกินส์ ซึ่งซันนี่สายล่อฟ้ามีคิวแข่งวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเวลา หกโมงครึ่ง รอพบผู้ชนะระหว่างมาร์ตินโอดาเนลกับฮวงฮาว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ